ภรรยาคนที่ 2 โดโด้ ยุทธพิชัย สวยเหมือนดารา โดโด้ ยุทธพิชัย ชาญเลขา พระเอกหนุ่มผู้โด่งดังในยุค 90 กับผลงานที่ใครๆรู้จักเขาเป็นอย่างดีกับละครเรื่อง พรพรหมอลเวง ศิลามณี และทรายสีเพลิงเป็นต้น และยังเคยเป็นนักเทควันโดอีกเช่นกัน และนี่คือภาพของอดีตพระเอกดังในวัย 51 ปี ยังคงมีผลงานให้แฟนได้ติดตามเรื่อยๆ นานๆทีออกรายการพร้อมหน้าพร้อมตา นี่ครั้งแรกครับ ถามว่าเรื่องอายุเป็นปัญหาไหม คุยกันไม่รู้เรื่องอะไรแบบนี้ โดโด้ได้ตอบว่าคุยกันรู้เรื่องครับ แต่ที่ไม่รู้เรื่องน่าจะเป็นเรื่องของระบบการจัดการ อย่างเมื่อกี้เราคุยกันนอกรอบ คำว่าอาบน้ำร้อนมาก่อนเราผ่านมาแล้ว แล้วเขาไม่เห็นเขาไม่เข้าใจ จนกว่าเขาจะผ่านเข้าไปอยู่ในบริบทนั้นเองเขาถึงเข้าใจ พอเราเตือนเยอะๆก็จะมีปากเสียงกันถามต่ออีกว่าแล้วทำไมพี่ไม่มีการจดทะเบียนหรือแต่งงาน โดโด้ได้ตอบว่าจดทะเบียนคิดว่าจะจัดการให้เรียบร้อย แต่เรื่องการแต่งงานตอนแรกเราจะจัดการให้เรียบร้อยอยู่แล้ว แต่ตัวเขาเองนั่นแหละที่มีความเชื่อบางอย่างกับดวงของเขา คือคบกันมานานแล้วก่อนหน้าที่จะมีน้อง พอมีน้องปุ๊บพี่โดบอกว่าต้องแต่ง แต่พอมีลูกปุ๊บเราก็มีเหตุผลหลายๆอย่าง อยากเก็บเงินบ้างหรืออะไรหลายๆอย่าง ที่สำคัญจริงๆดวงเรากับดวงเขา เหมือนเขาเคยแต่งงานมาแล้วเรายังไม่เคย ถ้าเกิดแต่งไปอาจอยู่ด้วยกันไม่ได้ แม่ก็เลยบอกว่าก็ผูกข้อไม้ข้อมือตามประเพณีบ้านเรา แล้วก็ใช้ชีวิตกันตามปกติ ถามว่าแล้วเส้นทางความรักไปเจอกันยังไง โดโด้เผยว่าไปเจอเขาเป็นแมวอยู่ที่พืชสวนโลก เขาเป็นนักศึกษาอยู่ เราก็ไปทักทายคิดว่าเป็นเด็กแมว เราก็ได้คุยกันตรงนั้นก็ประทับใจ ได้ทักทายกันมาเรื่อยๆ จนวันหนึ่งเขาจบ จากตรงนั้นแล้วมาศึกษาต่อที่กรุงเทพ เราก็จัดการเป็นธุระหาที่เรียนให้ ก็เจอกัน3ครั้งแล้วให้เบอร์ เหมือนเขาแอบตามเราหรือเปล่าไม่รู้ไปที่ไหนก็เจอ แล้วเราไม่ได้รู้จักเขา ไม่รู้ว่าเขาเป็นพี่โดโด้ด้วยซ้ำ แล้วนานไหมกว่าจะตกลงเป็นแฟนโดโด้ได้ตอบว่า พอเราคุยกับเขา เราก็ได้ยินเรื่องของเขาผ่านคนรอบตัวเรา แล้วว่าเป็นแบบนั้นแบบนี้ แล้วข่าวที่ออกไปมันก็แรง แต่ก็คิดว่าไม่เป็นไร ลองดูเขาอาจจะไม่ได้ชอบเราขนาดนั้นก็ได้ก็คุยกันไปก่อนถามต่ออีกว่าเรื่องที่โดนกล่าวหาว่าเราทิ้งครอบครัวเก่า โดโด้ได้ตอบว่าตอนแรกรับไม่ได้นะ รู้สึกแย่ ไม่ดี แต่สุดท้ายก็เริ่มเข้าใจแฟนๆ ประชาชนที่เขารู้สึกแบบนั้น เพราะว่าเขาได้ข้อมูลแบบนั้น แล้วทำให้เขาเข้าใจแบบนั้น จริงไหมที่พี่ไม่ได้เจอลูกเลยเป็น10ปี โดโด้บอกว่าจริงๆครับ ก็พยายามไปเจออยู่บ้าง ถ้ามีโอกาส แล้วที่ไม่ได้เจอเพราะอะไร เขาปิดกั้นเราหรือว่ามีปัญหาทะเลาะกันหรอ โดโดได้ตอบว่าเอาเป็นว่าไม่มีความพอดีในการเจอกันรายละเอียดขอไม่ลงลึกแล้วต้องบอกนิดนึงว่าน้ำหวานเขามาตอนที่พี่ไม่ได้เจอแล้วพี่ไปอยู่ป่าแล้ว